สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูกนะ ซึ่งเรานะคะได้ทำการหาผลคูณ หรือหาคำตอบในเรื่องของการคูณ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แบบฝึกหัดในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ การคูณจะมาในลักษณะในรูปแบบแนวตั้ง ซึ่งเราผ่านทั้งการคูณแบบที่ไม่มีการทดแล้วก็การคูณที่มีการทดซึ่งทดไปที่หลักสิบ หนึ่งสิบ แต่วันนี้จะเป็นในเรื่องของการทดเช่นกัน แต่การทดไปยังหลักสิบจะไม่ใช่เลขหนึ่งแล้วนะลูก จะเป็นตัวเลขอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มดูกันเลย วันนี้แบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มีเลขหนึ่ง เลขเก้า แล้วก็เลขแปด ครูออยย้ำอีกหนึ่งรอบว่าการคูณในรูปแบบของแนวตั้ง เราได้ฝึกทำมาแล้วในแบบฝึกหัด สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเลย ไปย้อนหลังทำให้เรียบร้อยนะคะ อย่าค้างงานไว้เยอะ เวลาเพื่อนส่งเนี่ยเดี๋ยวเราไม่มีส่งโอเคไหม ยิ่งค้างงานไว้เยอะๆก็จะเกิดความขี้เกียจไม่อยากทำงาน เพราะฉะนั้นพยายามตามงานให้ทันนะลูกนะเราได้ทำการคูณที่เป็นการคูณหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก ไม่ว่าจะเป็นคูณแบบไม่มีการทดหรือคูณแล้วทด ซึ่งทดนะคะที่เราทำผ่านมาเป็นการทดแบบไปยังหลักสิบ ซึ่งทดเพียงหนึ่งสิบก็คือทดเลขหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการทดอีกเช่นเคย แต่การทดไปยังหลักสิบจะไม่ใช่เลขหนึ่งแล้วจะมีหลากหลายตัวเลขเลยขึ้นอยู่ว่าแต่ละข้อนั้นเขากำหนดเลขอะไรมา ซึ่งวันนี้หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อให้เด็กๆได้ลองฝึกทำ โดยครูออยจะพาเด็กๆทำทั้งหมด แปด ข้อ ที่เหลือเด็กๆลองไปทำดูเอง ซึ่ง แปด ข้อนี้นะคะ บางคนไม่ได้นำเล่มแบบฝึกหัดมาเขียนไปพร้อมๆกับครูออยเลยเพียงแค่ฟังครูออยให้เข้าใจแล้วค่อยไปทำทีหลังก็ได้ แต่สำหรับใครจะเอาแบบฝึกหัดมาเขียนไปพร้อมๆกับการดูคลิปก็ได้นะลูกนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การคูณเด็กๆต้องจำให้ดีว่าไม่ใช่การบวก ยกตัวอย่าง สามคูณสอง ได้เท่าไหร่ลูก สามคูณสอง ได้หกนะคะ บางคนตอบ สามคูณสอง ได้ห้า อันนั้นมันวิธีบวกนะลูกนะ โอเคเนาะ อ่า เรามาเริ่มกันเลย เริ่มที่ข้อหนึ่งก่อนนะคะ ยี่สิบเจ็ดคูณหก การคูณแนวตั้งเราเคยทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มคูณจากตัวที่อยู่ด้านบนก่อน ก็คือเลขเจ็ด หกคูณเจ็ดค่ะ ท่องสูตรคูณแม่หกเลยลูก หกหนึ่งหก หกสอง สิบสอง หกสาม สิบแปด หกสี่ ยี่สิบสี่ หกห้า สามสิบ หกหก สามสิบหก หกเจ็ด สี่สิบสอง หกคูณเจ็ดได้เท่าไหร่นะ ได้สี่สิบสอง สี่สิบสองใส่สองค่ะลูก ทดสี่ อ่ะ เห็นไหม ตัวทดไม่ใช่เลขหนึ่งแล้ว ตัวทดเป็นตัวทดเป็นเลขสี่ จากนั้นเอาหกไปคูณกับตัวด้านหน้าคือเลขสอง หกหนึ่งหก หกสอง สิบสอง สิบสองบวกกับอีกตัวทดที่เป็นเลขสี่ ก็คือบวกอีกสี่ สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคำตอบคือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เห็นไหม แค่ข้อหนึ่งตัวทดก็เลขสี่แล้วนะ มาต่อข้อที่สองค่ะ สำหรับข้อที่สอง สามสิบแปดคูณสี่ เอาสี่คูณกับตัวด้านบนก็คือเลขแปด ใครจะท่องแม่แปดคูณไปจนถึงสี่ หรือแม่สี่คูณไปจนถึงแปดก็ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นครูออยรอคำตอบจากเด็กๆ แปดคูณสี่หรือสี่คูณแปดได้เท่าไหร่ลูก อ่ะ ลองท่องสูตรคูณสิ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ลูก แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ สามสิบสอง สามสิบสอง ก็ใส่สอง ทดอะไรคะ สามสิบสอง ใส่สอง ทดอะไรลูก ใส่สอง ทด สาม ซึ่งข้อสอง ตัวทดเป็นสาม จากนั้นเอาสี่ไปคูณกับตัวข้างหน้าก็คือเลขสาม สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สาม สิบสอง สิบสอง บวกกับอีกตัวทดที่เป็นสาม สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จากนั้นไปดูที่ข้อที่สาม สำหรับข้อที่สามนะคะ ยี่สิบเก้า ใช่ไหม ยี่สิบเก้า คูณด้วยเจ็ด เอาเจ็ดคูณเก้าที่อยู่ด้านบนก่อนเลย ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม หกสิบสาม ใส่สาม ทดหก จากนั้นเอาเจ็ดคูณกับตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลขสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ บวกกับอีกตัวทดที่เป็นเลขหก สิบสี่ แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเติม ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ลงไป ข้อนี้จึงได้คำตอบว่า สองร้อยสาม นะคะ ซึ่งวันนี้การคูณอาจจะเป็นตัวเลขที่เรายังท่องสูตรคูณไม่ได้คล่อง เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถที่จะดูสูตรคูณที่มีอยู่ที่บ้าน บางคนคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาติดในห้องนอน ในบริเวณต่างๆของบ้านเด็กๆสามารถไปดูได้ หรือบางคนจะดูจากปกสมุดที่นักเรียนมีนะคะ ซึ่งสมุดไม่ใช่สมุดของโรงเรียนหรอกลูกที่มีสูตรคูณ หลายคนครูออยเห็นเคยเอามาโรงเรียน เอามาวาดรูปเอามาอะไรเงี้ย เราเห็นมีสูตรคูณเด็กๆสามารถไปท่องสูตรคูณหรือดูสูตรคูณตรงนั้นได้ หรือใครนะคะผู้ปกครองเนาะปริ้นสูตรคูณให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านฝึกท่องจำเนาะลูกเนาะ มาต่อข้อที่สี่ค่ะ สำหรับข้อที่สี่นะคะ สามสิบเจ็ดคูณห้า เอาห้าคูณกับด้านบนก่อนเลยคือเลขเจ็ด ห้าคูณเจ็ดหรือเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่ลูก พี่ปสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้สามสิบห้า ใส่ห้าทดอะไรจ๊ะ ใส่ห้าทดสาม จากนั้นเอาห้าไปคูณกับตัวด้านหน้าก็คือเลขสาม ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า สิบห้าบวกกับอีกสาม สิบห้าแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เพราะฉะนั้นได้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่าเราทำครบทั้งสี่ข้อ ตัวทดนั้นจะไม่ใช่เลขหนึ่ง เพราะวันนี้ตัวทดมากกว่าหนึ่ง อาจจะเป็นสองไปจนถึงเก้านะคะ ซึ่งเราทำมีเลขสี่ เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขสามแล้ว ไปต่อข้อที่ห้าค่ะ สำหรับข้อที่ห้านะคะลูก เจ็ดสิบแปดคูณห้า เอาห้าคูณแปดที่อยู่ด้านบนก่อนเลย ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดอะไรคะลูก ใส่ศูนย์ทดสี่ จากนั้นเอาห้าไปคูณกับเจ็ด สูตรคูณแม่ห้าท่องคล่องกันแล้ว เพราะฉะนั้นอีกรอบค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก ห้า เจ็ด สามสิบห้า บวกกับอีกสี่ค่ะ บวกกับอีกสี่ เพราะว่าตัวทดเป็นสี่ไงลูก สาม ห้า แล้ว สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วก็ สามสิบเก้า เติมลงไปเลยค่ะลูก ง่ายไหม ง่ายเนาะ ใครยังท่องสูตรคูณไม่คล่อง ครูออยอนุญาตให้ดูสูตรคูณได้ แต่ว่าเด็กๆต้องท่องให้ได้แล้วนะลูก เพราะว่าสูตรคูณได้นำมาใช้จริงๆแล้วนะคะ สำหรับป สอง เนาะ จากนั้นข้อที่หก ยี่สิบสี่คูณเก้า เอาเก้าคูณกับสี่ก่อนเลย ใครสะดวกท่องสี่ไปจนถึงเก้าก็ท่อง หรือใครสะดวกแม่เก้าไปจนถึงสี่ก็ท่องค่ะ ตามสบายเลย เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ สามสิบหก ค่ะ ใส่หกทดอะไรคะลูก ใส่หกทดสาม จากนั้นเก้าคูณกับตัวข้างหน้าซึ่งคือเลขสอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสาม สิบแปดแล้ว สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เติมลงไปทันทีด้วยความรวดเร็ว ได้คำตอบแล้วค่ะ ง่ายไหม จากนั้นข้อที่เจ็ด สามสิบสาม คูณด้วยแปด สามสิบสาม คูณแปด เอาแปดคูณกับตัวด้านบนก็คือเลขสาม แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง จากนั้นจะเห็นว่าตัวข้างหน้าก็คือเลขสามเหมือนเดิม ซึ่งแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ บวกกับอีกตัวทดสอง ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะคะ ถัดมาสำหรับตัวอย่างสุดท้ายของคลิปวันนี้ ยี่สิบแปดคูณเจ็ด เอาเจ็ดคูณแปดก่อนเลยค่ะลูก บางคนจะท่องเจ็ดไปจนถึงคูณแปด หรือบางคนท่องแปดไปจนถึงคูณเจ็ดก็ได้นะคะ อ่ะ ครูออยรอเลย แปดคูณเจ็ดหรือเจ็ดคูณแปดได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่คะ ใครยังท่องไม่คล่องเอ่ย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก ห้าสิบหก ใส่หก ทดห้า จากนั้นเอาเจ็ดไปคูณกับตัวข้างหน้า ซึ่งก็คือเลขสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ บวกกับอีกตัวทดห้าค่ะ สิบสี่ แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เติมลงไปเลย ง่ายไหม ง่ายมาก ซึ่งวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการท่องสูตรคูณ เพราะว่าตัวทดนั้นจะไม่ได้เป็นเลขหนึ่ง จะเห็นได้ว่าสูตรคูณวันนี้อาจจะได้ท่องตั้งแต่ในส่วนของแม่หกไปจนถึงแม่เก้าด้วย ซึ่งใครยังไม่คล่องนะคะ ครูออยอนุญาตให้ดูสูตรคูณได้ แต่อยากย้ำว่าจำเป็นนะลูกจะต้องท่องสูตรคูณให้คล่อง สำหรับประถมเนี่ยเอาแม่สองถึงแม่สิบสองก่อนนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มีเลขหนึ่ง เลขเก้า เลขแปด จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ เด็กๆลองไปฝึกทำดู เป็นการคูณแบบแนวตั้ง จะเหมือนกับการคูณที่เราเคยทำมาทั้งนั้นเลย ซึ่งเราเคยทำทั้งแบบไม่ทด แบบทดที่ทดไปเพียงแค่หนึ่งสิบ ซึ่งวันนี้ทดมากกว่าหนึ่งสิบ ตัวเลขเลยอาจจะเป็นเลขสองไปจนถึงเลขเก้านะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะลูก สำหรับวันนี้หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ